สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับบ่าวแว้ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเขาหว่านแหเนาะ นะครับหว่านแหนะครับเนาะฝายน้ำล้นครับ น้ำมาหลายครับปีนี้ เยอะแยะเลย โอ้ อยู่ปราสาทสุรินทร์ครับ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์อยู่บ้านโคกยางตำบลโคกยางครับผม นะครับ เป็นหว่านแหครับผม เป็นหว่านแหจะได้มีปลาอย่างนี้ครับนี่ ขึ้นตกปรากฏไปยังไงครับนี่ ครับเนาะนี่ นะครับ บรรยากาศกะ น้ำฟังพุ่นน้ำกะ ท่วมเขาท่วมน้ำท่วมเขาไปแล้วครับ เอาเนาะ เดี๋ยวพอที่เบ็ดมาว่าจะมาตีปลา เขาสุบ่รู้ว่าขึ้นบ่ โอ้โหติดรอบหนึ่งไม่ใช่น้อยๆเลย
พอได้ต้มอยู่
พอได้ต้มอยู่
บ้านเราพอได้ต้มอยู่
อ๋อ
หลานเอ้ยบ้านเรา ใช่ป่ะ
โอ้
พอได้
ตัวสวยเนาะ
ครับพอได้
ตัวสวยอยู่
ลูกหลานเอ้ย ปลากดตัวน้อย
ปลาอะไรนะปลาขาวไทยบ่ปลาไทยบ่ ปลาไทยปลาไทยไข่เขานี่ปลา
ปลากระสูด
ปลากระสูด หวานคืนนึงก็จะได้อยู่เนาะหลายโลอยู่เนาะถ้าเอาถ้าหวานจริงเนาะตาเนาะ
ใช่
มีคนได้ปลาใหญ่บ้างไหมปีนี้เรา
ได้เลย มีแต่ตาไปวางที่เมื่อวาน
ฝั่งนู้นเห็นเขาไปหว่านเขาได้ไหมนู้นนู่นฝายฝั่งนู้นน่ะ
โอ้ได้อยู่ลูกไปวาง
โอ้ยแหผมมันแห นู่นเข้าฝ่ามือนั้นเข้าได้ ไอ้แหปลาใหญ่นะ
มันจริงเหรอ
ไม่แหเล็กมันมีแต่แหได้ไม่อยากเอาแหได้มามัน ติดหญ้าเนาะ
ใช่
โอ้อ้วนนี่ปลาไทย
ปลาไทย เนี่ยขาดแล้วมัน แหมันถูกใช่ไหมโดนนิดเดียวนะ
ครับ
จะหลุดแล้ว วันเล็ก
มานานยังนี่
นี่เพิ่งวันไอ้สี่แหนะ
อ๋อหวานได้สี่แห
พอได้ต้มอยู่
พอได้ต้มอยู่
บ้านเรา ถ้าขยัน
ถ้าขยันหากินแป๊บเดียวเนาะ
เมื่อวานไป ที่บ้านโคกครุฑ
ได้ไหมครับ
แหละ400
ครับ
เดินแต่ปลาต่างประเทศปลาจีนโอ้
โอ้โห
แล้วเจ้าของไม่รับประทานด้วย ให้พี่น้องหมดเลย30
<laughs>
โล
อ๋อจัง
20 ตัว30 โล
20ตัว30 กิโล
ครับมีแต่ตัว2 โลตัวโล4 ตัวโล5 ตัวโล 8โอ้เยอะแยะ
อืม
หวาน
หากินแบบบ้านๆโอ้ได้เยอะอยู่นี่ เนี่ยดูก่อน อึ๊บ
แต่ต้มอยู่ลูก
นี่โอ
เชอรี่เอา
้
เชอรี่เอาไปเลี้ยง ไปขังไว้
โอ้ มันต้องแหต้องหาแหมาลงแล้วเนาะ
ใช่
ฝั่งนี้มันไม่มันบานไม่ได้ป่ะครับน้ำมันแรงป่ะ
แรงไม่ได้ตรงตาเดียวก็
อืม
เจอ
อ๋อปลาขยงปลากดตัวเล็กไซเล็กปลากดเลยไม่ใช่ปลาขยงเนาะ
ปรากฏลูกมัน
อืม <coughs> วันนั้นเขาขึ้นปลาฝั่งนู้นไม่รู้ปลาอะไรตัวใหญ่ฝั่งนู้น แต่น้ำมันแรงไม่ได้ไปดู
โอ้โหมั้งทำไมโอ้โหพอ ปลาสวาย
อ๋อน่าจะสวายครับ
หวายมีตัวละ20 กว่าโลนะนี่
อ๋อ
หวาย
วันนั้นวันตอนฝนมาแรกเห็นเขามาเอาปลากายตรงนี้แหละ
น่าเยอะ
ปลากายมีแต่ตัวไซส์โอ้5 โลขึ้น
ใช่ใช่ เยอะ
แหกี่เส้นครับเนี่ยนี่สอง
2 เส้น
เส้นห้าป่ะ2 เส้น
2 เส้น อันนู้น3 เส้นครึ่งอยู่ มอไซค์
อืม
มันห่าง
มันห่าง
มันหลุด
ครับ วิถีอีสานนะครับเนาะ ครับ วานแหโอ้ได้ปลาหลาย นี่ครับได้ปลาหลายถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับ ถือว่าได้หลายเติบอยู่ ลองมาเดี๋ยวว่า แต่ถือบาทละเกือบ10นะครับเนาะ ปลากดปลาขาวอีไทยปลาขาวสูบนะครับเนาะ นี่ครับ เสียงที่รบกวนเลยเด้อครับเด้อเพราะว่ามัน ติดห่วยนะครับเนาะ ว้าว รอบางคนเดียวขึ้นมาครับ น้ำมันเกือบว่าซ้ำลึกปานใดเด้อครับ น้ำบ่ซ้ำลึกปานใดนะครับเนาะ โอ้เพิ่นถือว่าได้หลายเติบเลยครับเด้อ บาทละ10ก็ได้ว่าได้เนาะครับเนาะ บาทละ10ก็ว่าได้ เนี่ยครับ พอแต่น้ำมามีปลากินโดด ผมถือเบ็ดมาครับเพราะว่าได้ ตีแล้วครับมันลมมันแห้ง มันมีแดดออกปลาบ่ค่อยเห็นเหยื่อ ตีเหลี่ยมมันนะครับว่าตีเหลี่ยมนะครับ น้ำก็เริ่มถอยห่างแน่แล้วครับ ฟังสะพานพูนลอง ทางพุ่นก็เขาเจ้าก็ ตกปลาครับตกปลากด ปลากดปลากระแยงนะครับเนาะ รอเบิ่งเพิ่น ขึ้นมาให้เบิ่งนะครับเนาะ ปลาอีเติบแน่ปลากดแน่ปลาขาวอีไทย ครับเนาะ นี่ครับอ่างครับผม แบบถ่ายวิวพี่น้องได้เบิ่งครับผมอ่างเก็บน้ำครับผม ตรงนี้เพิ่นสิเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนาะจักสิได้เป็นบ่เป็นนะครับเนาะ ครับ โอ้นะครับ โอ้เราขึ้นมาปลา ผมได้จะถือบ่นะครับเนาะ มันก็บ่ฮู้ดอกผมก็ถือเบ็ดมามึงซื้อดอกว่าครับนี่ รอเบิ่งครับผม ว่า เพิ่นสิมีบ่ นะครับเนาะ ฝากพี่น้องก็เบิ่งแล้วกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องของบ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel ครับผม เบิ่งนี่ครับฝนตก มีแหก็ได้กินโลดปลาครับ เนี่ยครับ เพิ่นว่าแห รอเบิ่ง นี่เด้อ ก่อนนะครับเป็นโอ้เป็นพุ่มเป็นพวงเลยครับ นี่ครับรอเบิ่งเป็นจะได้หลายบ่ อืม
แหมันบางมัน แหมันที่แล้วมัน เอา
มันลงช้าเนาะ
ลงช้าแล้วมันนั่นสั้นแค่ 7 ศอก
อืม อ๋อนี่ได้หลายตัวอยู่รอบละ5-6ตัวก็ โอเคแล้วรอบละ5-6ตัวนี่
ใช่ป่ะ
รอบละ5-6ตัวนี่โอเคแล้วนี่ ปลาปลาขยงปลากด ปลากดลูกรุ่นลูกมันมากนี่
โลกมัน
แม่มันก็กินรอบดึก กินตรงเนี้ย
สมัยแต่ก่อนเนาะตอนนี้เขายังไม่ขุด ตามมาหวานเนาะ
ครับ
กลางคืนมาส่องเนี่ย
ครับ
น้ำมันใสมันมีพวก บัวอะไรเยอะเนาะ
ครับ
มันใส ตาแดงกำมันไม่กลัวไฟ
อ๋อ
มันวิ่งเล่นไฟฉายเลย หวานทีเดียวเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย
แทบจะพอเลยเนาะ
มี
โอ้
ตัวละโลก็มี
ปลา ปลาอะไรปลากดนะครับ
ปลากดตัวละโลตัวโลครึ่งก็มี
โอ้โห โอ
กด้ ตามมาเอาทีเดียวกลับบ้านชุยลุย
อืม
เมาแดงกำสองปูเนี่ย มันไม่ไรแรงแบบนี้เนาะมันไม่มีท่อบล็อกแบบนั้น
ครับ ตร
ท่อธรรมดา
งนี้มันลึกไหมครับตรงโซนฝั่งนี้ไม่ค่อยลึกบ่
ไม่ลึกแล้ว
มันลึกฝั่งนู้นไหมครับฝั่งนู้นลึกเนาะ
ฝั่งโน้นนี่ตื้นฝั่งโน้นลึก
อ๋อ
ริมฝั่งโน้นจัด โน้นไปโน้น
อ๋อโซนนู้นที่มันดินใหม่ๆนะฝั่งนู้นเนาะ
นั่นแหละ โอ้ทีเดียว ไม่ต้องนั่นเลย
ทีเดียวพอเลย
วันทีเดียวกลับบ้าน จริง
อ๋อ
คือ
แค่
ปรากฏนี่
เอาแค่กินนี่เนาะทีเดียวกลับบ้านเลย
อย่าว่ากินเลย ก็มีแต่ตัวมีแต่แหนึงก็มีแต่10 โลเงี้ย เพราะกดอย่างเดียวนะ
โอ้ โห
เอาจริงไม่ได้โกหกเด้อพูดเรื่องจริง
อืม
เมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา
แต่ว่าแต่ก่อนคนเขาหากินแบบ หากินแค่พออยู่พอกินเนาะ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้คือกินขายหาขายด้วยมันก็เลยไม่แทบไม่เหลือปลา ยาค่ายาก็เยอะ
เนี่ย วานฝั่งนี้ถ้าเวลา หน้าจะเกี่ยวข้าวเนาะ
ครับ น้ำแห้งเนาะ
เขาเอารวงอะไรแล้วครับเนี่ยพอน้ำมันไหลอยู่ริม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 เมื่อวานทีเดียวปุ๊บนี่แต่แบบนี้นี่
ครับ ครับ
เป็นกระถางสีเลย
โอ้
ทั้งปลาขาวปลา กาปลากดปลา ทะแยงปลาอีทุกชนิดปลา
อ๋อทุกอย่างปลาเลย
ครับมีทุกชนิดปลาที่อยู่บ่อตรงนี้ เยอะ กิน
โอ้พอได้อยู่ได้กินเนาะ
แต่ก่อน เนาะ ไม่มีการคมการขายแบบนี้เหรอเอาก็แบ่งพี่แบ่งน้องกินไป
ครับ นี่ขึ้นเต็มอยู่นี่นี่ปลาวิ่งเต็มเลยนี่นี่
นอกบ้าน
เนี่ย วิ่งเต็มเลยนี่
เรื่องจริง
เนี่ยโอ้วิ่งเต็มเลยปลา
ถามแม่คุณตาลดูว่า ปลาเยอะไหมลองถามแกดูแต่ก่อนแกยังไม่ได้ย้ายมาอยู่ด้วยแกอยู่ในบ้านใหญ่
อืม ครับอยู่ในบ้านใหญ่
แกอยู่ในบ้าน มัน
แต่ปีนี้น้ำเยอะเนาะเยอะ
โอ้ยประวัติศาสตร์
โอ้เยอะมากเลย
ไม่หยุดไม่หย่อนตั้งแต่กุมภามาเนี่ย
เนาะ
อ้าวจริง
ฝนไม่หยุดสักทีเลย
เนี่ยตรงนี้ มันล้นตั้งแต่กุมภาเนี่ยหยุดล้นไปหยุดแล้วก็มาอีกไปเรื่อยๆ จนเนี่ยดูดิ แต่ก่อนท่อมันน้อยเนาะมันมีท่อ3 อันนะก็ ท่วมหมดเนาะ
อ๋อท่วมหมด
มันไม่มี ท่อบล็อกแบบนี้
ครับ
มันก็อยู่นะก็มันไหลมา
อืม
วันสนุกดีนะแต่พูดถึงอดีต
<laughs>
<laughs> ปลารดเนี่ยงัด งมอ่ะเวลาหน้าแล้งเนี่ยงมอ่ะยกหินออก
หน้าแล้งเนาะ
เชื่อไหมน่ะ แค่เดียวน่ะ 3-4 โลน่ะ
โอ้โห
แค่เดียวนะ
แหเดียวด้วย
ไม่ได้พูดเล่นนะตาก เอาจน
ทุกวันนี้หายากนะปลารดเนาะ ไม่ค่อยมี
นี่ ดูตะกอนตะนมเนี่ยแกใส่ตะ งองเนี่ย หน้าเนี่ยแกใส่ตะเนี่ยปุ๊บ
ครับ แต่ปีนี้นาแกขาด
หม้อเนี่ยหม้อขนาดนี้เนี่ย
หน้านี้นาแกขาดไปหมดเลย
รอบเดียว หม้อเนี่ยเบอร์32เนาะ
ครับ
เกือบเต็มรอบเดียว
อืม
ไปใส่ไปขายทุกคนนี้ปลาเยอะนะ ทุกวันนี้มัน เอาฉีดยาพ่นยาปลาก็เริ่ม
ใช่ตายหมด
หมด แต่ก่อนมันมีเนาะ
ไม่ค่อยแพร่พันธุ์เนาะตายหมดปลา
แค่เอาแค่ไป ต้มแป๊บเดียว
อืม ไม่ได้หาแหมาไว้แล้วแห2 เซน
โว้ 200,000เอามาเลยลูกเอามาเลยไม่ผิดหวังหรอกต้องเอาเอ็นต้องเอาเอ
2 เซน 5 2เซน ครับ ไม่ต้องเอาได้หรอกต้องเอาเอ็น
อยาก กินปลานะ เอาแหใส่บางมาก็ต้มหม้อไว้รอเลย
<laughs>
หักเครื่องไว้รอ
แป๊บแป๊บเดียวเลยเนาะปลา
จริง ตาบอก ยายบุญตลอดยายบุญ ยายตาโอ เอาแห ใส่บางเมื่อไรเนี่ย ตั้งหม้อรอเลย บอกทุกครั้ง
ครับ
อันนี้ก็บอกเมื่อกี้นี่ เอาไปเก็บกระทงเก็บไข่ให้เลย ก่อนที่ออกมา
<laughs>
ตามน้ำไปเราเอาเก็บมาต้ม
ครับ เนี่ย หาแค่กินเฉยๆครับผม หาแค่อยู่แค่กินเนาะครับเนาะบ่ได้เอาไปหลายนะครับเนาะ นี่ครับ โอเคผม ฝากพี่น้องเขาเบิ่งแล้วกดแชร์กดไลค์ในกดติดตามนะครับเพื่ออยากตกปลากดนะครับเด้อหมายบ้านโคกยางตำบลโคกยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม เนี่ยครับหมายปลากด หมายนี้ถือว่าเด็ดครับขนาดลูกปลากดยังแบบโอ้โห คนวานได้ว่าไม่น้อยนะครับเนาะลูกปลากดเนาะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ เอาแหวกขอลาไปก่อนครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ